สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการรักษาดูแลขมิ้นเพื่อที่จะให้เราได้ทานตลอดทั้งปี โดยที่เราไม่ต้องซื้อขมิ้น หรือว่าไม่ต้องปลูกขมิ้นหลายๆครั้งนะคะเพื่อนๆ ปลูกแค่ครั้งเดียวเราก็สามารถใช้กินตลอดทั้งปี ในกอที่ใบมันถอนหญ้าทำให้เพื่อนๆดู กอนี้ก็อายุ2 ปีกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะว่าวิธีการรักษาใบมันก็จะถอนหญ้าที่ขึ้นมาในกอขมิ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้หญ้าแห้งนะคะ ถอนจนหมดแล้วก็ปล่อยให้หญ้าแห้ง แล้วเราค่อยจะเอามากลบที่โคนของขมิ้น นี่ก็เป็นวิธีการรักษาขมิ้นเพื่อที่จะให้ขมิ้นของใบมันได้กินอยู่นานๆนะคะ หญ้าที่เราถอนแล้วเราเอาไปวางให้แห้งนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นปุ๋ย ซึ่งใส่ในกอของขมิ้น นี่ก็เป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เราได้จากหญ้าที่เราถอน แล้วขมิ้นก็จะเป็นหัวนะคะ จะเป็นหัวเยอะ เพราะขมิ้นจะชอบกับความร่วนซุยของหญ้า หรือว่าดินที่เราใส่ลงไปนะคะ หญ้าที่เราถอนแล้วเราก็ใส่ลงไปในกะละมัง ก็สามารถที่จะไปเป็นดินนะคะ ไปเปื่อยเน่าอยู่ในกะละมังนะคะ เมื่อเรารดน้ำแล้วเขาก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดทั้งวัน ทีนี้ขมิ้นก็จะชอบนะคะ ขมิ้นก็จะออกหัวให้กับเราเยอะๆ ดูเลยค่ะว่าในกะละมังนี้มีหัวเต็มนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราจะเก็บนะคะ จะเก็บก็จะเก็บง่าย เวลาที่เราจะเอาไปทาน เราไม่ต้องเก็บไปกักตุนเอาไว้ในครัวนะคะ เราจะออกมาเก็บแต่ละมื้อไปเลยค่ะ ก็จะได้ทานขมิ้นสดๆนะคะ แล้วขมิ้นที่อยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้ก็จะมีคุณภาพในการเหลืองนะคะ จะเหลืองงามมาก เหลืองเข้มนะคะเพื่อนๆ ขมิ้นชอบในพื้นที่ที่มีแดดโล่งนะคะ ถ้าเราปลูกขมิ้นในที่ร่ม ขมิ้นก็จะไม่เหลือง จะมีความเหลืองน้อยนะคะ ขมิ้นที่มีสีเหลืองเข้มที่เราปลูกในที่โล่งแจ้งแบบนี้ เวลาที่เราเอาไปปรุงอาหาร อย่างเช่นพาไปปรุงทำเครื่องแกงนะคะ ก็สามารถกำจัดกลิ่นคาว ขจัดความคาวจากอาหารของเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะเอาไปแกงปลา ก็จะลดกลิ่นคาว ลดความคาวของปลาได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ